นี้เนี่ยเราอยู่ prefecture อะไร
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างฟุกุชิมะแล้วก็ ยามากาตะ
แต่ที่ฉันไม่เคยลืมเลยคือเรื่องที่สุวรรณภูมิคือโปรดระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
นึกว่าอาจารย์จะบอกว่าสิ่งเดียวที่ไม่ลืมในเมืองไทยคือในหลวงของเรา
ในหลวงของแผ่นดินคือนางจะลากฉันไปลงออนเซ็นไง
ใช่อยากรู้ไงว่าอาจารย์เวลาลงแล้วสุกหรือเปล่า
ว้าย ไข่เหรอ
ไม่ใช่ไม่
ก็มาแช่เนี่ยดูหน่อยเดี๋ยวกันนะ
นะครับ บางคนก็แบบว่าจริงจังมากนะครับเอาคล้ายๆว่าเอาเสื่อหรือเอาผ้าเช็ด
เห็นนะเห็นไหม
ผ้าเช็ดตัวมาปูนั่ง
เธอบอกให้นะจะสวยยังไงก็ตามนะสู้สาลิกา
อ่า น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
สู้ เจ็ดสาวน้อย
ไม่ได้เลย ความยาวเนี่ยคือประมาณ2 กิโลมันก็ยิ่งเดินไปก็ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
มันไม่ใช่เยอะ เนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะครับตายแล้ววันนี้ออกมาบ้านนอกมาต่างจังหวัดเป็นผู้สูงศักดิ์นะฮะเป็นสาวเกียวโตมาสักพักละแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสนะฮะได้มาเที่ยวต่างเมืองเพราะว่ามีมิตรเนี่ยบินไกลมากบินมาจากแคนาดามาเจอกันที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยมิตรคนนี้เนี่ยรู้ด้านนี้ดีกว่าอีชั้นอีก เอากิจเข้ามาแล้วครับกิจมาสวัสดีครับกิจ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
กิจสวัสดีนะฮะกิจก็เป็นแขกเลกูล่าของเราอยู่แล้วเธอมาทำไมตรงนี้เนี่ยเธอ
ครับ ครับ ก
เดี๋ยวก่อนเธออยู่แวนคูเวอร์ดีๆเธอ็
อยากจะให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงบ้างเพราะว่า
ไอ้ตายแล้ว
เราอยู่ในแคนาดาที่มันแบบเป็นชีวิตไม่พอเพียงเลยวัตถุนิยมเกินไปเราก็
สมแล้วที่มันเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยดีใจที่ได้เจอกิจที่นี่นะคะเรื่องเป็นอย่างนี้คือกิจก็แวะมาเที่ยวแหละนะฮะแล้วก็เราก็คุยกันสักพักละ
ครับ ขอบคุณครับ นะ อืม
เพราะกิจเนี่ยเดินทางในญี่ปุ่นมากกว่าอีชั้นอีกแล้วกิจบอกว่าเอ้ย อาจารย์มาตรงนี้ดีกว่าเพราะตรงนี้เนี่ยยูไม่เคยมาถูกป่ะ
อาจารย์ก็ไม่เคยมา
คือส่วนเราเองเนี่ยเราไปที่ไหนก็ได้แหละ
ครับ ครับ
ได้เจอเพื่อนก็ดีใจแล้วแต่ว่ากิจก็เลยเป็นคนเลือกตรงนี้เราก็เลยบินมาเจอกันเอาว่าเดี๋ยวก่อนตอนนี้เนี่ยเราจะเปิดแล้วจะคุยกันแถวนี้กิจ
อืม ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเดินไปตามถนนเนี่ยแหละ
ได้ได้ให้เห็นถึงบรรยากาศชนบทเนาะ
นี่กิจบินมาถึงวันไหนเนี่ย
เพิ่งบินมาถึง2 วันก่อนครับ
เธอมาได้ถูกช่วงมากเลยนะ
ใช่ตอนนี้เป็นช่วงที่เรียกว่ารูบูม
จริงที่มาได้ถูกช่วงคือ2อย่างคือ1แน่นอนซากุระ
อืมใช่ครับ
อันที่ 2เนี่ยคืออากาศดี
อืม
ดีมากเลยคือปีนี้เนี่ยกิจบอกตรงนะญี่ปุ่นมันหนาวโหดและหนาวนาน
ครับ
แล้ว
อืม
ฉันจำได้เลยว่า กว่าจะออกจากความหนาวได้เนี่ยเธอมันนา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 น
อืม แต่วันนี้เอาอุณหภูมิประมาณ 20ต้นๆกำลังดีเลย
20 ก็คือกำลังดีอ่ะ
แล้วก็ซากุระแบบกำลังบานสะพรั่งนะครับ
แล้วเธอนางก็เพิ่งลากฉันไปกินแบบโซบะกินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยออกมาเดินมาย่อยภารกิจของกิจรอบนี้เนี่ยมาเที่ยวที่ไหนบ้าง
อืม คือรอบนี้ก็จะมาเที่ยวภูมิภาค Tohoku ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าไม่เคยมาแล้วช่วงเนี้ยช่วงสงกรานต์พอดีเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าซากุระแถว Tohoku นี่มันบานมัน
งาม
full bloom อะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไปเที่ยวแถวโตเกียวเกียวโตคันไซคันโตอะไรเงี้ยซากุระมันเลิกมันโรยแล้ว
หมด จริงจริงเพราะตอนกิจตอนที่ออกมาเนี่ยนะฮะเธอก็รู้แถวบ้านฉันซากุระเยอะมากแล้วช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนมาเนี่ยออกจากบ้านทุกวันเราได้เห็นเริ่มเห็นแล้วว่าซากุระมันเริ่มโรยละ
มันจะไม่สวยเท่า ครับ อืม อืม ใช่ใช่
นะฮะแต่ว่าตรงนี้มันยังบลูมช้ากว่านิดนึง
ครับ อืมแล้วเดี๋ยวเราจะพาอาจารย์ไปดูไอ้ตรงแบบที่เขาเรียกว่า Funaoka Castle จากพรุ่งนี้นะฮะ
นี่เธอที่มันตลกมากนะคือฉันต้องให้คนต่างชาติมาพาฉัน <laughs> มาพาฉันเที่ยวญี่ปุ่น
เนี่ยอาจารย์เป็น global citizen ไง
โอ้ย
ใช่ไหมก็บอกเลยไม่ค่อยได้อยู่ญี่ปุ่นไปเลยไปทั่วอะไรอย่างนี้เออ
นี่เป็น global citizen ไปได้ทั่วนะคะยกเว้นเมืองไทย
อ๋อเหรอประเทศไทยอาจจะไม่นับว่าเป็นประเทศไงเพราะว่ามันเป็นแผ่นดินที่ลอยได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอืม
เป็นอะไรคะ เธอนี่ชังชาติจริงนะเนี่ยเอาว่านะวันนี้เนี่ยเราอยู่ prefecture อะไร
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างฟุกุชิมะแล้วก็ยามากาตะกำลังมุ่งหน้าจากฟุกุชิมะไปยามากาตะฮะ
ทุกคนจะเห็นว่านี่สองคนที่มันพามาเดินอะไรวะคือริมถนนแล้วก็มีความแบบแห้งแล้ง
เออริมถนน แห้งแล้งให้เห็นถึง
นิดนึง
ความพอเพียงชนบท
ไม่หรอกจริงๆแล้วนี่คือเอาบอกตรงนี้คือมันเป็นทางผ่านที่เราแวะทานข้าวเท่านั้นแหละนะฮะ
ครับ ครับ
หวังว่าเดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยของคลิปนี้เนี่ยเราจะได้พาไปที่ที่สวยๆ
ครับ สวยกว่านี้
นะฮะแต่ว่าอันนี้เอามาเปิดแล้วคุณนิดนึงอ่ะเมื่อเช้าเป็นอย่างนี้กิจคือนัดกับกิจที่ท่าอากาศยานเมืองเซนได
เซนไดฮะ
กิจก็แวะไปรับที่เซนไดคือเซนไดเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นมันก็มีความสำคัญหลายอย่าง
ครับ อ่า มีประชากรแบบ กี่คนเป็นล้านล้าน
ล้านเธอ คือเซนไดนี่นะฮะเมื่อฮิตประชากรที่มันฮิต1 ล้านคนเนี่ยมันประมาณ20
อ่าฮะ
ปีมาแล้วนะ
อ่าฮะ
ก็ณวันนี้แน่นอนแหละมันก็ต้องมากกว่าล้านแน่ๆมันก็ถือว่าเป็น community ใหญ่อันหนึ่งอันที่สองเนี่ยคือ
อืม
วันชุมชนเนี่ยตั้งเนี่ยเธอหลายร้อยปีแล้วประมาณสัก
อืม
400-500 ปีแล้วที่เป็นชุมชนก็เลยตั้งโดยหนึ่งในไดเมียวอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะอันหนึ่งที่มันน่าสนใจมากเนี่ยคือตรงนี้เขาอยู่ในแคว้นที่เรียกว่าโตโฮกุ
อืม อ่า จริงๆแล้วโทคุเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยอะมันแปลว่าคล้ายๆว่าสิ้นสุดทางถนนสิ้นสุดทางเดินสิ้นสุดทางเลื่อน
ทางเลื่อน
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
End of the walkway.
เหมือนที่สุวรรณภูมิ
เดี๋ยวอยากจะหมุนตรงนี้มาให้ดูนะฮะข้างหลังเนี่ยต้นซากุระอันนี้งามมากแล้วก็เป็นรถไฟ
อ่า อ่า ลา รถลา
จำลองตรงนู้น
อ่าต่อ ลืมเมืองไทยไปกี่อย่างแล้ว
เธอลืมเมืองไทยทุกอย่างแต่ที่ฉันไม่เคยลืมเลยคือเรื่องที่สุวรรณภูมิคือโปรดระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
ว่าอาจารย์จะบอกว่าสิ่งเดียวที่ไม่ลืมในเมืองไทยคือในหลวงของเรา อืม
ในหล งของแผ่นดินอีหยุด นี่เธอ เล่นเลยไม่รู้เรื่อง
ครับ
มันก็เป็น community ใหญ่กินแล้วก็อันนึงที่บอกว่ามันโตกุเนี่ย
อืม อืม
คือมันมีมหาวิทยาลัย
ครับ
แห่งชาติที่คือไม่น้อยหน้าโตไดกับเกียวไดเลย
อืม เกี่ยว
มันมีมหาลัยคือโตกุ University นะฮะซึ่งก็เป็นมหาลัยที่หนึ่งตั้งมานานสองมีชื่อเสียงมาก
ครับ อืม
ก็อยู่ในแคว้นนี้แหละนะฮะแต่เราคิดว่าคนไทยเนี่ยเข้าใจเซนไดเนี่ยใน
อืม
ทางไหนอะ
ตรงนี้มันเป็นบ้านคนอาจารย์
เอาใหม่แต่ที่เราคิดว่า ความเข้าใจของคนไทยเนี่ยในความรู้จักเซนไดเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่คนไทยเนี่ยต้องรู้จักแน่ๆคือมันเกิดแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวและสึนามิ
โตกุ ใช่โตกุ earthquake นะฮะสึนามิก็คือ
ปีไหนนะครับ 2000อืม
ปี 2011 2011ฮะประมาณเดือนถ้าจำไม่ผิดนะเดือนประมาณเดือนมีนาคมมันก็เกิดไอสถานีผลิตพลังงานนิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะแถวนี้แหละโดนแบบจังๆเลยอ่ะมันเป็นพักใหญ่ๆเลยนะที่หลายคนไม่อยากเดินทางมาในย่านนี้นะฮะ
อ่า สองพัน อืม ครับ รวมถึงกลัวการกินซีฟู้ดอาหารทะเล ที่มันมาจากย่านนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
something like that ใช่ใช่ใช่คือเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเมืองที่มันเป็นเมือง
อืม
coastal ที่มันเป็นเมืองที่ติดกับชายทะเลทั้งหลายเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ต้องเฝ้าระวังไว้
มีความเสี่ยงอยู่เนาะ
แต่เธอจะบอกให้ที่ญี่ปุ่นแม่งมันมีไม่กี่จังหวัดนะที่มันไม่ติดทะเลแม้แต่เกียวโตยังติดทะเลนะเธอเป็นเล่นอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็นี่แหละก็คือในความเข้าใจของคนไทยที่รู้จักเซนไดเนี่ยก็คือมันก็มาจาก
อ่าอืม ครับ อืม อืม
แผ่นดินไหวอ่ะกิจแล้วกิจจะอยู่ญี่ปุ่นนานแค่ไหนเนี่ย
จะอยู่ ประมาณ1 สัปดาห์ครับหนึ่งสัปดาห์
แล้วนี่เธอเพิ่งเริ่มด้วยใช่ไหม
เพิ่งเริ่มวันที่สองที่เป็นวันเป็นทริปเต็มๆนะ
แล้วอากาศที่แวนคูเวอร์เป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้หนาวกว่าที่นี่
ก็โอเคก็ถือว่า
ประมาณแวนคูเวอร์ยังแบบเลขตัวเดียวปลายๆอยู่เลยเรามารับ summer ก่อนเวลา
นี่เธอมาบ่อยมากเลยนะเนี่ย
<laughs> ชอบเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองรองจากแคนาดา
เราเปลี่ยนกันนะ
อ่า
แล้วก็จากนี้จะเดินทางไปไหนเนี่ย
จากนี้เรากำลังจะไปกินซันออนเซ็นซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยอ่ะ
คือนางจะลากฉันไปลงออนเซ็นไง
อืม ใช่ อืม
นี่ไม่รู้จะลงได้แบบนะคือมันมีแทททูลงได้หรอ
อืม ได้อยากรู้ไงว่าอาจารย์เวลาลงแล้วสุขหรือเปล่า
ว้าย ไข่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีความสุขหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเรารอไปดูออนเซ็นดีกว่า
เป็นเมืองออนเซ็นโบราณ
แล้วเก็บภาพจากตรงนั้นมา
แล้วมันในเมืองออนเซ็นมันมี story ที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะเล่าเมื่อไปถึง
ตามมานะครับ เธอเฮ้ย
เป็นไงครับ
เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ เอาล่ะกิจเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่โลซานไม่ใช่เราอยู่ที่กินซันเซ็นครับ
กินซันออนเซ็น
ซึ่งอยู่ในจังหวัดยามากาตะ
ทำไมมาถึง popular หรอ
เพราะว่ามันเป็นเมืองออนเซ็นซึ่งแบบมีเรียวกังหรือว่า traditional Japanese hotel เนี่ยเยอะมากแล้วคนมาแช่น้ำร้อนออนเซ็น
เออ โอเคก็ต้องแก้ผ้าลงไปถูกป่ะ
ก็ต้องแก้ผ้า จริงๆแล้วเนี่ยนี้เนี่ยมันสร้างมาประมาณ600กว่าปีละตั้งแต่ปี 1400
เออ เนี่ยคือหมายถึงว่าอาคารมาอาคารมันน่าจะเป็นอาคารเก่าขนาดนั้นถูกป่ะ
เก่าแต่ว่ามันเท่าที่อ่านดูอันนี้มีหลายรุ่นนะครับมีตั้งแต่แบบรุ่นเก่ารุ่นใหม่เขาก็ renovate มาเรื่อยๆอะไร
ไม่ได้ตอแหลนะกิจแต่ว่ามันมีบาง
ครับ
moment ที่มันรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์จริงๆหรือไม่ก็อยู่เมืองชาโมนีเนี่ยคือมันก็เป็นแบบเนี้ยคือเป็น
ชาโมนี
ski resort
ระหว่างฝรั่งเศสกับ
ถูกต้องกับสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยวจะผ่านตรงเนี้ยตรงที่บอกที่เมื่อกี้กิจพูดว่ามีการเอามาแช่เนี่ย
สวิตเซอร์แลนด์ ฟรีนะครับฟรีอันนี้คือไม่เสียเงินนะข้างหลังเรา
ฟรีเนี่ย เธอข้างหลังเนี่ยคนเขาก็มาแช่เนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวกันนะ
นะครับ บางคนก็แบบว่าจริงจังมากนะครับเอาคล้ายๆว่าเอาเสื่อหรือเอาผ้าเช็ด
เห็นไหมเห็นไหม
ผ้าเช็ดตัวมาปูนั่ง
มีความแบบยุโรปนิดๆแล้วก็เห็นเขาบอกว่าตอนที่หิมะลงก็สวยมาก
สวยที่สุดจริงๆแล้วเมืองนี้คือ peak season ที่ peak ที่สุดคือช่วงหน้าหนาว
winter
เพราะคนจะมาดูหิมะแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นแล้วเราหนาวพอแล้วกับการอยู่ที่แคนาดาเราอยากมาอุ่นๆมั้ง
เออ แต่เมื่อกี้ตอนที่เราออกมาจากตรงนั้นนี่นะโอ้โหขับรถมาไกลเหมือนกันนะกิจ
ครับ ถ้าขับมาจากสนามบินเซนไดเนี่ยก็อาจจะประมาณ2ชั่วโมงคือจริงๆเมืองนี้เนี่ยสมัยก่อนมันเป็นเหมืองเงินมาก่อนตั้งแต่แบบยุคเอโดะ
เอดอก
อะไรเงี้ยครับ มาเรื่อยๆจนเพิ่งจะแบบว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานเนี่ยเมื่อปี1985
เราจะมาอยู่ที่นี่แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอน
นี่กิจเธอใช่ไหมตอนที่เธอบอกว่า
เดี๋ยวกัน ครับ
อาจารย์นี้มันเป็นเมืองออนเซ็นเนี่ย เราคิดว่าเราเนี่ยมาถึงปุ๊บเราต้องแก้ผ้าลงออนเซ็นเลยไหมเนี่ย
เปล่าเราจองไม่ทันเพราะว่าจะพักเรียวกังนี่ครับด้วยความที่มัน popular มากถ้าท่านผู้ชมอยากมาพักที่เนี่ยต้องจองก่อนอย่างน้อยข้ามปีครับข้ามปีแล้วราคาไม่ใช่ถูกๆนะ
ข้ามปีป่ะ นี่เธอไม่ได้พูดเล่นนะ ที่เราจะไปนี่คือที่ไหนเนี่ยที่เราจะค้างคืนนี้อ่ะ
ก็อยู่ในเมืองยามากาตะซึ่งขับรถไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งจากที่นี่อะไรฮะ ครับ
แต่คือหมายถึงว่าเราก็มาพักที่นี่นิดนึงแล้วก็ดูเมืองแถวนี้
ใช่ แล้วก็จริงๆอ่ะเมืองนี้ก็จะมีอาหารขึ้นชื่อ2อย่างที่เขาแนะนำให้มากิน
ไหนบอกมาสิขายมา
เรื่องขนมปังชุบแป้งทอดไส้แกงกะหรี่ หนึ่งอย่าง
อยากกินอยากกินอยากกิน
อี กหนึ่งอย่างเขาบอกเป็นไอศครีมแต่เรายังไม่ลองนะว่ามันอร่อยจริงไหม
นี่แป๊บนึงเธอได้คนไทยเต็มเลยโอ้ยไม่เอาอ่ะ โอ้ยตายแล้ว
ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์พอดีครับ
โอ้
ช่วงสงกรานต์พอดี
ประชากรกลาแลนด์แวะมาเธอ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวต้องลองขนมปังไส้แกง
แกงกะหรี่
คาเละปัง
คาเลปังคาเลปังครับ
แล้วก็ไอศครีม
ก็ลองเดินเข้าไปดูตรงเหมืองกันนะครับเผื่อมี footage เก็บ
ป่ะ
โอเคครับอ๋อแล้วลืมบอกไปข้อมูลสำคัญอีกหนึ่งอย่าง
คือ
ก็คือว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่เหมือนมีการมาถ่ายทำละครทีวีชื่อดังของญี่ปุ่นซึ่งถ้าเป็นผู้ที่แบบมีอายุ น้อยๆนิดนึง
ฉันไม่รู้จัก
เกิดเมื่อแบบปี 1980 90 อาจจะรู้จักอะไรเงี้ยๆละครทีวีชื่อว่าโอชิน
ฉันไม่รู้จักแน่
สงครามชีวิตโอชิน
ไม่เคยดูไม่รู้จัก
หรอจริงเหรอครับ
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันนะ
โอเคใช่โอชินเนี่ยต้องรุ่น boomer ใช่ไหมกับรุ่น X นี่คือระหว่างเดินมาเนี่ยก็เห็นสองข้างทางเป็นร้านอาหารนะฮะ
เป็นร้านอาหารเป็นเรียวกัง
เธอและที่ขนลุกนิดนึงกิจคือเอาล่ะถึงแม้ว่ามันจะ popular หน้าหนาวนะแต่ตอนนี้อากาศตอนนี้โอ้โหคือเลิศ
ประมาณ 20
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปถึงจบตรงน้ำตก
ตรง
เอ้ยกินไม่ได้
ตรงนี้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  เดี๋ยวได้จบจริงๆ
จบเลยน้ำตกค่ะ อ่ะแล้วกิดบิดมา อยากจะเห็นตรงนี้นิดนึง
แล้วส่วนตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็หัน
อ่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงป่ะเดินไปกลับไปงุ้น เห็นหรือเปล่า
เห็น
เธอบอกให้นะ จะสวยยังไงก็ตามนะ สู้สาริกา
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
เจ็ดสาวน้อย
ไม่ได้เลย
สู้เขื่อนอุบลรัตน์ไม่ได้ นะคะเอาอย่างนี้เดี๋ยวกันเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราแวะพาท่านผู้ชมมาที่อินซันออนเซ็นนะฮะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเราจะเข้าไปในเรียวกัง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางมาที่เซนไดแล้วก็ยามากาตะยังไม่จบแค่นี้
ยังไม่จบแค่นี้
เดี๋ยวตามเรามาครับ
ครับ
โอเคฮะ อันนี้ตัดนิดนึง คือได้มาพักที่เรียวกังไฮโซอันหนึ่งนี่กำลังจะทานข้าวให้ดูชุด ตลกมาก กฤษดาอธิบายหน่อยสิมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็อันนี้น่าจะเป็นแบบ appetizer นะครับ ก็จะมีแบบว่า จาน appetizer แบบ4อย่างของเราอ่านคันจิไม่ออกแต่ว่าอันนี้แบบมันเป็น4จานเล็กๆ appetizer นะครับแล้วอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆซุกิยากิ
โอ้โห เมื่อกี้ที่เราไปกินข้าวกันนะ
อิ่มท้องจะแตก
ท้องระเบิดมาแต่ยังไม่ได้โชว์สถานที่เลย สถานที่นี่คือโรงแรมอะไรกิจ
ยูยูโนะซาโตะยูสะ
โอเค ก็เป็นเหมือนกับเป็นเรียวกังสมัยใหม่
แต่นี่คือเขาเอาเรียวกังมาแบบทำให้มันเป็นแนว modern อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนแรกที่กิจบอกว่าอาจารย์เราจะอยู่เรียวกังนะเธอรู้ไหมฉันนึกภาพว่าเป็นตาตามิอะ
ตาตามิ
แล้วก็เป็นฟูตงพอรถมาจอดปุ๊บนะ เอางี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินไปคุยไปแล้วก็พาทัวร์ปุ๊บ เนี่ยข้างหลังเห็นไหมฮะ นี่แหละครับ
แบบการ์ตูนมัง
นะฮะเรียวกังญี่ปุ่นคือห้ามใส่รองเท้า
เขาให้ถอดรองเท้าตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาในโรงแรม
เธอแล้วลืมไปชุดเราสองคนเนี่ยเป็นชุดที่แบบ
แล้วใช่เราใส่แค่สองคนนะมันใส่ทั้งโรงแรม
จริง นี่ก็เป็นห้องอาหาร
อันนี้เป็นห้องอาหารนะ ก็จะเป็นแนวน่ารักน่ารักแล้ว
ใช่แต่เราเสียดายเราอยู่คืนเดียวเนาะ
คืนเดียวขึ้นไปชั้นสองตรงนี้
ปะ
ตรง
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นส่วน extend ของล็อบบี้นะฮะ
แล้วดูเก้าอี้โซฟามันคือดู cozy มากครับ
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น2นะฮะ เนี่ยเห็นไหมไม่ใช่เราที่ใส่นะคนอื่นเขาก็ใส่
อืม
ชอบ
อืม ครับระหว่างทางก็จะดูการตกแต่งมันแบบเป็น modern modern
modern มัน modern มากคือชอบเลยอะ
อ่า อืม
แล้วอาหารเมื่อกี้อย่างที่บอกก็ดีมาก
อืม
แล้วมันก็จริงๆมันก็มีออนเซ็นแล้วก็มีพวกซาวน่าอะไรพวกนี้นะฮะแล้วกันนะ
อืม เออ
ไป
อืมอ่ะ อืม
รู้นะ
เออ อันนี้ ประมาณนั้น
หมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบหนึ่งรอบ
อ่ะ แล้วข้างหลังก็เป็นห้องละเดี๋ยวเราเดินไปงี้ไปงี้ไปลองหานิดนึง
อ่า เป็นห้องครับ อันนี้ตะกี้เป็นห้องดินเนอร์ที่ซึ่งเราเพิ่งกินอาหารกันเสร็จนะฮะ
เข้าไปนิดเดียว
เข้าไปนิดเดียวเนี่ย นะ
นี่ฮะ
นะประมาณนี้เอาห้องนี้ให้ดูไปเลย
โอเคเอางี้กิจ คืนนี้เราแค่นี้ก่อนยังไงวันนี้อิ่มมากเดี๋ยวขอไปเดินข้างนอกก่อน
แค่ ถ้าใครมาเมืองยามากาตะแนะนำยูยูโนะซาโตะอุสะนะฮะ
ต้อง นะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าฮะ โอเคเช้าวันรุ่งขึ้นละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเมื่อเช้านี้มันแบบกินเยอะอ่ะ
กินเยอะกินจนอืด
กฤษดาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยประมาณ <laughs> ออกไปประมาณ2 กิโลวันนี้เนี่ยที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะฮะก็คือโอ้โหมันเป็นถนนยาวมากเลย
ถนนที่เหมือนเป็นอุโมงค์ซากุระครับยาว 2 กิโลกว่าฮะ
จริงๆแล้วความงามมันนะคือบางทีเก็บภาพเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ามาเห็นด้วยตาตัวเองอ่ะคือมันสวยมากแล้วตอนนี้มันก็โอเคอาจจะเห็นว่ามันร่วงลงมานิดนึงแต่ด้วยความที่มันร่วงเนี่ยมันเลยทำให้
อืม ใช่ใช่ นิด เริ่มแค่เริ่มร่วงอืม
แต่ความร่วงมันก็สวยไงกิจ
มันเหมือนมีดอกไม้กลีบดอกไม้โปรยใส่ตัวเราตลอดเวลาที่เราเดินฮะ
ตลอดเวลาตลอดเวลาเลยอ่ะ ตรงนี้อยู่ตรงไหนกิจ
อืม ตรงนี้เราอยู่ที่จังหวัดมิยางินะฮะอยู่บริเวณที่เขาเรียกว่าฮิโตเมะเซนบอนซากุระซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเขามันแปลประมาณบอกว่าเราสามารถมองเห็นต้นซากุระ1,000ต้นด้วยการ
โอเค
มองครั้งเดียวเพราะว่าด้วยความที่มันแบบเป็นแนวเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อิชิโดะอิชิโดะครั้งเดียว
อ่าฮะ
คืออันนี้แปลกใจนะเพราะหนึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์
อืม
สองเนี่ยมันเป็น แล้วมันเป็นที่ท่องเที่ยวแต่ว่าคนมันไม่ได้ขนาดหนาแน่นขนาดนั้น
ครับ ฮะ
คือคนกำลังเดินสบายๆอ่ะ
ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นอากาศค่อนข้างดีด้วยนะพูดจริงมันไม่ร้อนมากอ่ะตอนนี้เราเดินไปจนสุดเนี่ยเจออะไรบ้างกิจ
อืมอืม รู้สึกจะมีอยู่สองอย่างสุทางเลียบแม่น้ำใช่ไหมครับซึ่งมีต้นซากุระเนี่ยปลูกเรียงรายสองข้างทางแล้วมันก็จะไป intersect กับรางรถไฟด้วยจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือว่า มันจะเป็น slope car หรืออะไรประมาณเนี้ยฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือขึ้นไปยังเนินซึ่งเนินข้างบนเนี่ยก็จะเห็นต้นซากุระเนี่ยสวยมาก
อ่า
และเนินข้างบนเนี่ยก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเอ
เออ
อ
ซึ่งมันต้องมีชื่อนะแต่เดี๋ยว
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมาได้ทั้งสายมูแล้วก็สายที่ชอบถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ย
เออเออเออเอางี้ก็เลยอยากจะ
เออ
introduce
ใช่
อ่ะตรงสถานที่ตรงนี้แต่เออ
อันนี้มันสวยมากนะเพราะว่าในกลุ่มเราเนี่ยหมายถึงว่าที่มาแต่ละคนที่ไม่ได้ออกกล้องเนี่ยเขาจะมีการแบบขอแต่งงานอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
โทษโทษแล้วเพื่อน
แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เอาออกนะ เพราะมันเป็นเรื่อง private แต่ว่าเราก็บอกแบบบอกเฉยๆว่ามันสวยมาก
no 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 ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ใช่เพราะเขาสาวหนึ่งอะแหละซึ่งเขาจอยเราด้วยเขากำลังเนี่ยจะขึ้นไปจะขอแต่งงานกันละ
อืม อืม อืม
นี่เสียดายคือฉันรู้สึกมีผัวแล้วไงกิจ
<laughs> เหรอ
ถ้ามีผัวแล้วสิขอแต่งงานใหม่ก็ได้เนาะเออเจ้าทางยังมีเมียเยอะแยะ
ได้
เอางี้เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ปิดตรงนี้เดี๋ยวไปเปิดภาพสวยๆตรงที่เป็นรถรางแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วกันนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับโอเคครับ
โอ้ยเธอฉันเหนื่อยมาก เอาละเธอหลังจากเราคุยกันมา2 วันนะกิจฉันว่าเธอเราต้องปิดคลิปแล้วล่ะเอาละฮะนี่คือเราขึ้นมาจนจุดค่อนข้างสูงสุดแล้วของที่ชม
ครับ ฮะ อ่ะ
ซากุระของมิยากิอยากให้เห็นด้านหลังก่อนนิดนึงนะฮะ
อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปปิดคลิปตรงนู้นปะกิจเดินมา
อ่า
อ่ะกิจความประทับใจเธอคืออะไรเนี่ยตรงเนี้ย
คือผมว่ามันบริเวณที่คนมันไม่ได้แบบเยอะ
ไม่ได้เยอะเยอะขนาดนั้น
เยอะแบบเยอะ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 ขนาดนั้นมันเลยทำให้ได้จังหวะถ่ายรูป เยอะมากแล้วก็ซากุระเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พันเดียวมันมีหลายพันมากอีสดมากอะไรอย่างเงี้ย
หลายพัน แล้วมันจะสุดลูกหูลูกตา
ใช่ความยาวเนี่ยคือประมาณ2
คือ
กิโลมันก็ยิ่งเดินไปก็ยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆแล้วจนมาพีคตรงเนี้ยครับ
มันไม่ใช่เยอะ เนี่ย เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเราจะ turn ตรงนี้หนึ่งเลยเดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้
อืมเอาได้ละได้ละได้ละ
นี่ โอเคฮะนี่เราได้แล้ว
อ่า
spot 2 คนแล้วก็เห็นข้างหลังเนี่ยถ้าอยากเห็นภาพข้างหลังก่อนนิดนึงคือกิจมันสุดลูกหูลูกตาตรงนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่า
เออ ใช่
ที่มีเป็นพันต้นแต่ดูได้ภายในครั้งเดียว
ใช่ ครั้งเดียวเพราะมันเป็นแนวเดียวแล้ว
เธอยังไม่พอ
อ่าอ่ะ
คือไอ้ตรงกลางเนี่ยมันยังเป็นต้นเล็กต้นน้อยที่แบบ
มีหลายพันธุ์มีหลายหลากสีทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นต้นไม้ปลอมจากสำเพ็งนะอันนี้เป็นของจริง
มากนะ ฮะ เอาเป็นว่าวันนี้ฮะเราสองคนเนี่ยก็เอาความสวยงามนะฮะจากมิยากินะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย
แล้วก็ โทโฮคุตอนล่าง
โทคุตอนล่างนะฮะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้
มาฝาก ครับ
เราคงจะต้องหยุดตรงนี้แล้วล่ะนะฮะแล้วก็จะเจอกิจอีกทีเนี่ยอีกไม่นานก็เจอนางอีกอะนะฮะขอขอบคุณกิจ
ครับ
ที่ซื่อสัตย์ชวนเรามาที่เซนไดขอบคุณกิจมากๆแล้วขอบคุณกิจที่มาเป็นแขก
ครับ ครับ ยินดีมากครับยินดีมากครับ
ในรายการเราสองคนเนี่ยขอลาไปก่อนแต่จะกลับมาเจอกับกิจอีกทีอีกไม่กี่เดือนนะฮะอ่ะกิจบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
กินซานออนเซ็นครับ
กินซันออนเซ็น
ซึ่งอยู่ในจังหวัดยามากาตะยามากาตะ
อยู่
อะไรอย่างนี้ครับ
ยามากาตะอ้าว อ่ะพาปะ
พาไป
อากิจอ่ะเดี๋ยวก่อน ตรงนี้เนี่ย
เป็นห้องสมุดอาจจะต้องใช้เสียงเบาลงนิดนึง
เนี่ยเดินเดินเดินเข้ามา
มีแบบการ์ตูนมังงะเพราะว่าด้วยความที่มันเยอะมันแบบเป็นแนวเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ อิชิโดะแต่เราคุยกันมา2 วันนะกิจฉันว่าเธอเราต้องปิดคลิปแล้วล่ะไม่งั้นมันยืดเยื้อแล้วเดี๋ยวเนี่ยฉันกลับบ้านฉันมีภารกิจที่ต้องไปรักษาดินแดน
ครับ ครับ อ๋อเป็นรอดอหญิงเหรอครับ
ปกป้อง ผลประโยชน์ประเทศไทยพรุ่งนี้เอาล่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถือว่า top มากๆนะของเกียวโตขนาดเป็นวันที่ฝนตกวันนี้นะฮะคนประมาณ4 ล้านนะฮะ4 ล้านเนี่ยคนไทยประมาณ3 ล้านครึ่ง มาเปิดบริสุทธิ์ที่นี่ถูกป่ะ
ครับ เปิดบริสุทธิ์เหรอ
ใช่ เธอมาสูญเสีย virginity คร่าวๆคือว่าปอนก็ทุกคนคงรู้เราก็อยู่ในอุตสาหกรรมของร้านอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นการได้มากินอาหารเหล่านี้เนี่ยมันก็ดีมันก็ได้มารู้ว่าที่อื่นเขาทำอะไรยังไง
ครับ
คนชายขอบ
ใช่ผมคนลำปางครับ
เป็นคนลำปางนะเป็นคนเหนือเขาบอกคนเหนือใจง่ายจริงป่าวะ
คนเหนือครับ เออไม่จริงครับ <laughs> ใจดีอะใช่ครับแต่ใจง่ายไม่น่าใช่
คือออกมา30แล้ว30 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โห 30 ปีนานมากแล้วเนี่ย
นี่เธอฉันออกมาตอนฉันอายุ8 ขวบ
อ๋อเหรอครับโห
แล้วตอนนี้อายุ38
โอ้ นี่
เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวค่อยบิดเดี๋ยวค่อยบิด ร้านจะอยู่แถวไหนอยู่ในแมนฮัตตันป่ะ
อยู่ในแมนฮัตตันครับขอพูดได้แค่ว่าอยู่ในแมนฮัตตันเพราะว่าใช่ครับ
แค่นั้นก่อนแค่นั้นก่อน
แค่นั้นก่อน
มีชื่อร้านยัง